โอเคค่ะวันนี้ได้มาดูชมของตกแต่งสวนนะจ๊ะเนาะหลานใหญ่ได้จ้ะเด้องามสวยงามมักคักจ้ะพ่อใหญ่ไห้บ้านบานหลานที่สี่คือมักคักเลยจ้ะชอบมากบอานบ้านจริงค่ะว่ายไปใช้ก็ได้บ้านนี้ก็ไดบ้านนี้ยูนิเวิร์สมือก็ได้จ้ะน่นนเดี๋ยวยู่แบบ มาดูว v ดีโอ first ลายแนวกาจังงามงดูจ see t h ี s ดิสอิงถนนเลยจ้าลานนี่ This out. That does not look like Rose. <laughs> doesn't it? The big bright eyes. Do <laughs> you think. think? Rose, do you think that looks like you? <laughs> they are really unusual because you don't normally have such a big tail. amazing. the on that one. Hiền bà chả hiền linh mà Hiền linh cay xin mang kia chicken they're on a bike and he's doing a fuel khác kìa lái chả để chắc xuân Xí để chắc xuân tuyên lại Come and tell me what it says, on อันนี้อันถนนอันอีหยังก็ฮือจ้ะถนนไปคุมพะว่าเลยเนาะไปถนนคุมพะว่าเลยจ้ะเด้อลานย่างยึดติบก้อนขนทางเลยจ้ะลานนี้สวยงามน,นี่จะเรียกเอาแามถูกความจ้ะอมอืมเรียงนามเาะจ้ะอืม อันนี้พระเจ้าเอื้นเป็นเจ้าแม่โพสบอ่ะแม่นบะจ่าแม่เจ้าแม่โพสบปะจ่าแล้วก็ที่ลายครับตกแต่งเน่ยฟิลิป่ยคสวยงามอันนี้คือคือเวสรันเนาะ แม่มาจากูเสวันบ่จ้ะโอ้โหโอเ่แบบี่ีาอุใชนไหมใน่ใช่ใช่ใชอใชเใชรใช่่เอ่ใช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 ่้ช่ใช่่ใช่ใช่ใช่ใ่ใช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  This is what you get for being a city boy from Liverpool. You don't get it always right. Uh -huh. Top of the post. Uh -huh. On the entrance. Elephant. But I want a three-headed elephant. Don't know what the difference is. Bon bon, yai? Bon bon, We'll have one of every... โอเคค่ะอันนี้เพื่อนเอิญยังจ่ะ Amazing อันเจ้าของลานเพื่อนนั้นข้าหนักเยอะจริงจ่ะ จำบ่ไรว่าเอิญนี่ยังนี่มจ้ะแกงวนนไ้นมฟินิดเดนี่จ้ะอันเพื่นเอิญนี่ยังจ้ะนี่เปาบอกแปานะหงเอิหง เงินหงนกหงวาสัญญางามครับกว่าจะเนี่ยงามงามมีทุกอย่างสยง่าต่สวง่ะาท่องอนะ<ป>าท่องเนเมอ่ะเพราะว่า่อ่อเยเห็นสนมากสิ่ค่คยเห็นนะเ,นนเออันนี้คือ พระราหูนะจ๊ะเนาะมันบอกสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพมิมิเอเลเมนต์ลานนี่ค่อมีคำถามจ้ะแล้วมีเซฟเฟอร์สโอเคแต่เห็นคุดบ่จ้ะถ้าถ้าอันนี้ถามเอฟซีนะฮะคุดนะจ้ะเนาะสีมีหลายๆตัวหลายๆาคุดนะจ้ะ เพิ่นโอเควสิสิตังใส่ะมองเงินไอ้กำแพงไหมจ๊ะทางเขาไหมหันหนาเขาเฮี้ยนแล้วก็เอาอันอันสิงโตหันหนาออกจะเฮี้ยนไหมจ้ะผู้ใดหู้จักแน่ I know we've seen the Water Lady before, mm hmm. yeah. but I don't think we've seen one with all the diamonds on. So we can compare this video to other videos we've seen. Yeah, no. I'm loving this. Dinky little fish? Mm. One of, one of them, so I'm understanding you right that the there for the spirit mm house, -hmm. the two on the back. Am mm. I right? Yeah. mum. Okay. Can you just if you just turn around you'll see a very unusual dragon like thing. Big one. What's that for? Honey, um, I I ท่านี่เมมเบอร์ฮ่านนี <Okay. S 2> ่โอเคเดี๋ยวไปเอาไปข้างหน้าจ้ะ